สี่ท่าเด็ดแก้ปวดไหล่ สวัสดีค่ะยามิจอยค่ะ มีเพื่อนๆบางท่านนะ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับอาการปวดไหล่ของยามิจอยนะคะ จากคลิปวิดีโอที่แล้วที่ยามิจอยได้แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมของยามิจอยนะคะ ว่าเมื่อยามิจอยอยู่ในที่ที่ห่างไกลจากหมอเฉพาะทางแล้วนะคะ เมื่อไม่มีหมอไม่มียาแล้วยามิจอยทำอย่างไรนะ เพื่อนๆก็ให้ความสนใจมาว่า แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากจะดึงคอ แล้วจะมีวิธีอื่นที่จะสามารถแก้ปัญหาปวดไหล่ได้หรือไม่ วันนี้ยามิจอยก็เลยจะมาแชร์ สี่ท่าเด็ดแก้ปวดไหล่ให้กับเพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้เอาไปทำดูที่บ้านนะคะ ท่าแรกนะคะเราจะกางแขนขึ้นแบบนี้ แขนนี่จะต้องขนานกับพื้นนะคะ หน้ามือนี่เราจะหันออกข้างนอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงแขนไปข้างหลังนะคะ แบบนี้นับทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะคะ พอครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วนะคะ เราก็หันหน้ามือไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นับ ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ ท่าที่สองนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งแขนแบบนี้นะคะ โดยที่แขนท่อนบนของเพื่อนๆเนี่ยขนานกับพื้นก็หันหน้ามือออกแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็วาดมือขึ้นเหนือหัวนะคะ แบบนี้ ทำช้าๆนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อของแขนไปด้วย ถ้าใครเขม่าพุงได้ก็ยิ่งดีเลย นับทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สาม ให้เพื่อนๆกางแขนไว้เหมือนท่าที่สองเลยนะคะ โดยแขนท่อนบนเนี่ยขนานกับพื้นเช่นเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้หมุนหัวไหล่ ลงแบบนี้นะคะ แขนท่อนบนก็ต้องขนานกับพื้นเหมือนเดิมนะคะ ห้ามหุบลงแบบนี้นะคะ ให้ขนานไว้ แล้วก็ยก ยกหัวไหล่ไว้นะคะ แล้วก็ขึ้น ลง ขึ้น ทำช้าๆ เกร็งกล้ามเนื้อของแขนไปด้วย นับทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง อย่าลืมแขม่วพุงนะคะ ท่าสุดท้าย ท่าที่สี่ ให้เพื่อนๆกำมือแบบนี้ เอานิ้วโป้ง เอานิ้วโป้งไว้ข้างใน แล้วก็ใช้สี่นิ้วกำนิ้วโป้งอีกทีหนึ่ง แล้วกางแขนออก เสร็จแล้วก็หมุนแขน เราจะเริ่มจากหมุนแขนไปข้างหลังก่อน นับ ยี่สิบ ครั้ง พอครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วเราก็จะหมุนไปข้างหน้าค่ะ นับ ยี่สิบ ครั้งเหมือนกัน เพื่อนๆเริ่มรู้สึกล้าแขนและหัวไหล่แล้วใช่ไหมคะ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว อดทนอีกนิดเดียวค่ะ ร่างกายของเราอึดอยู่นะคะ พอครบ ยี่สิบ ครั้งแล้ว เพื่อนๆก็สามารถที่จะบริหารหัวไหล่ได้ การหมุนที่หัวไหล่ไปข้างหลังแบบนี้ ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็หมุนมาข้างหน้า ยี่สิบ ครั้ง เท่านี้เพื่อนๆก็จะแก้ปัญหาอาการปวดไหล่ของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ยังไม่จอยทำอย่างนี้ทุกเช้าหลังจากตื่นนอนมานะคะ เพื่อเป็นการบริหารแขนและหัวไหล่ของเรานะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ยามิจอยก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ไม่ได้ออกกำลังกายนะ แค่บริหารหัวไหล่อย่างเดียวแบบเหงื่อเต็ม <laughs> ก็เป็นการเริ่มต้นการออกกำลังกายที่ดีค่ะ